อนนี้คือ ไม่ว่าจะทำอะไรก็เป็นกระแสไปหมดพูดถึงไปหมดถูกพูดถึงไปหมดเลย
นั่นน่ะสิก็งงเหมือนกันแล้วค่ะพี่เอาจริงๆเพราะว่าเหมือนตอนเนี้ยคือเป็นว่าอะถ้าเรามองคิดในแง่ดีเนาะเขาก็คงอยากจะอารมณ์แบบว่าขำๆกันหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหมเออไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องรูปเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันเริ่มต้นจากประเด็นกับการที่เราไปโพสท่าเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะเหมือนการโพสท่าของเบนน่ะคือ อันเนี้ยเบนเอา reference มาจากแบบเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันเหมือนกับว่ามันเป็นอารมณ์แบบประมาณว่าแบบเราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบว่าเอ้ยมันจะเป็น
อืม
เรื่องราวใหญ่โตอะ
อืม
แล้วก็ ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่าง
และอีกอย่างหนึ่งอะเหมือนแคปชั่นอะคือแคปชั่นตอนนั้นอะมันไม่ใช่ คือทุกคนก็เข้าใจว่าโอเคเบนหิวแสงหรือเปล่าไปโปรโมทละครหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาตรงๆนะหนูอะอยู่วงการ มาก็หลายปีแล้วอะมันไม่จำเป็นจะต้องมาสร้างกระแสอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะแล้วหนูก็คิดว่าหนูตั้งใจทำงานฝีมือหนูก็มีไม่จำเป็นจะต้องมานั่ง มาสร้างกระแสอะไรเรื่องละครหรอกแต่ว่าวันนั้นน่ะคือเบนพูดจริงๆว่าเราอะเหมือนคิดแคปชั่นไม่ออก
อืม
แล้วก็ละครมันก็ มัน on air ด้วยถูกไหมแล้วก็เหมือนกับเบนก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคถ้างั้นเราก็เขียนละครละกันเพราะว่าถ้ามันแซบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นเองเรื่องของเรื่องประเด็นมันมีอยู่แค่นี้เองจริงๆแต่มันก็ห้ามความคิดใครไม่ได้อะพี่เอาจริงๆปะ
ค่ะ อืม อืม
คือคนมันก็คิดกันไปต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยเบนก็ บางทีเราก็เหนื่อยใจเนาะ
อืมอย่างท่าที่เราโพสต์อะไรต่างๆเนี่ยปกติเราก็เป็นคนโพสต์แบบนี้อยู่แล้วไหมอะคะ
เบนเป็นคนโพสแบบนี้อยู่แล้วค่ะเบนเป็นคนที่ตลกเฮฮาอยู่แล้วเป็นคนขี้เล่นอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าคือถ้าสมมติใครรู้จักเบนอย่างเงี้ยคือเบนจะเป็นอารมณ์แบบประมาณว่าก็ชอบแบบโพสท่าแบบตลกตลกอ่ะ
อืม
ไม่ได้แบบ ไม่คือมันไม่ได้เรียกว่าตลกหรอกแต่ว่าคือเอาแบบสวยๆขายาวๆเพราะเราขาสวยเนี่ยเราก็ต้องเอาสนับสนุนตัวเองเนาะ อะไรอย่างเงี้ยพี่อะไรประมาณนี้แหละแล้วก็เราไปเห็น
อืม
reference จากเมืองนอกแล้วรูปเนี้ยคือเหมือนกับว่าเราอะอารมณ์แบบประมาณว่าอยากถ่ายนานมากแล้วว่าแล้วพอดีว่าเพื่อนมาที่บ้านว่ามึงแบบช่วยแบบช่วยมาถ่ายให้หน่อยจีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรียกเพื่อนว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาถ่ายให้หน่อยแต่ไม่คิดว่า มันจะเป็นเรื่องราวแบบใหญ่โต
อืม
มากๆเอาจริงๆ
อย่างการเอาเท้าแช่น้ำแล้วคนก็แบบมาเม้นถึงแบบพระแม่คงคาอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกตลกไหมเบน
เบนขำมากเบนอะมองภาพว่ามันเป็นเรื่องเป็นอะไรเดียวสร้างสีสันน่ะรอยยิ้มดีกว่าแล้วก็คนก็ได้ช่วงนี้คนมันก็เครียดเนาะได้มาเห็นอะไรแบบเนี้ยเบนมีความรู้สึกว่าคนมันก็ได้ตลกดีนะขำๆดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือเบนคิดแบบนั้นนะคือเบนมีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าเอ้ย ตลกอ่ะแบบมันเป็นอะไรที่แบบขำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้แบบว่า ยังไงนะ คือ เป็นอะไรที่แบบว่า ยังไงเดียวเหมือนเราไม่เคยแบบ ไม่เคยเจออะอย่างนี้ดีกว่าที่เราทำงานมาแบบ10
อืม
กว่าปีอะพี่แล้วก็แบบว่าเอามาลงเอามาแบบล้อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าแบบว่าสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนดีกว่า
รู้สึกว่าคนพยายามจับผิดเราไหมคะ
เบนไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะเบนรู้สึกขอบคุณนะที่ทุกคนรักเบนนะ
อืม
คือเบนพูดแบบนี้เลยจริงๆนะเบนรู้สึกว่า ก็โอเคนะที่ทุกคนน่ะเอ็นดูเรานะแล้วก็คือมองเป็นอีกมุมนึงอะค่ะเบนไม่ได้มองว่าแบบจับผิดเบนรู้สึกว่าคือยังไงดีอะมันเหมือนกับว่าทุกคนรักเราทุกคนเลยเขียนข่าวให้เราทุกคน ยังไงนะทุกคนเหมือนกับว่าเอ็นดูที่จะแบบเหมือนอ่ะเข้ามาใน IG มาเม้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันอะอาจจะแบบว่าเราอาจจะแบบเหมือน ยังไงดีอะมันเหมือนกับว่า พูดถึงเนี่ยเราอะเป็นชาวพุทธอยู่แล้วเบนอะ
อืม
ยังไงนะเหมือนเรานับถือเราไหว้เราอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะค่ะแล้วก็
ค่ะ
เรามีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเราอะพี่เข้าใจปะแต่โอเคเบนเข้าใจได้ว่าคนทุกคนเนี่ยมันมีความคิดมันมีอิสรภาพของความคิดเนาะทุกคนสามารถที่จะแบบว่า
อืม ค่ะ
เขียนได้หมดอันเนี้ยเบนไม่ได้ว่าไม่ได้อะไรเลยแต่เบนมีความรู้สึกว่า มันก็สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
ขอบคุณมากๆที่ทุกคนรักเรา
อย่างพี่ต้นหอมเองเขาก็มาคอมเมนต์เหมือนกันบอกว่าต่อไปจะกล้าเดินบนดินอีกไหมจะแบบเปรียบพระแม่ธรณีอะไรอย่างงี้
พี่ต้นหอมเหรอเห็นแล้วที่เขาเบนก็เข้าไปคอมเมนต์ใช่ไหม
ใช่ อืม
ว่าเดี๋ยวหนูจะบินแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ดีนะมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าสร้างก็เนี่ยหนูบอกแล้วว่ามันสร้างเสียงหัวเราะให้กับพี่ๆเขาแหละ
อืม
เอาจริงๆแต่เราก็สนุกดีค่ะมันก็ อ่ะเราก็รู้ว่าคนรักเราไงถูกไหม
ค่ะ ต่อไปถ้าเกิดขึ้นเรือลงเรือขึ้นเครื่องบินอย่างนี้จะกล้าถ่ายรูปลงไหมคะ
เบนก็ถ่ายตลอดนะจริงๆแล้วอ่ะเบนเป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้วค่ะแล้วก็คงถ่ายแหละแต่ว่าแล้วแต่แหละว่าใครจะวิจารณ์ยังไงหนูก็ไม่นี่ละกันแต่หนูก็รู้สึกว่าโอเคหนูก็ทำตัวหนูปกติแหละพี่เอาจริง
อืม
ทำตัวปกติเลยหนูก็ทำตัวปกติเลยแล้วก็ ดีแล้วคนก็จะได้รักเราเยอะๆนี่
อืม คนให้ความสนใจแบบนี้จะยิ่งถ่ายแบบว่า ให้เรียกกระแสแบบมากขึ้นอีกไหมอะคะ
อ๋อไม่ เบนไม่ได้เป็นคนหิวแสงขนาดนั้นนะพี่เอาจริงๆเพราะว่าเรา ไม่เบนทำงานวงการมาตั้งนานแล้วนะมันไม่จำเป็นจะต้องมีกระแสหรือว่าจะคอนเทนต์หรืออะไรคือเบนเป็นคนที่ชอบอยู่แล้วในการที่ อ่ะเหมือนเบนลงรูปหรือการถ่ายรูปหรือว่า ในการทุกคนอาจจะเห็นช่วงหลังๆที่เบนจะมีการคอนเทนต์แต่งตัวต่างๆเนาะ
ค่ะ
ที่ทำคริสต์มาสทำอะไรนะ ก็มีอ่ะมีหลายอย่างอะค่ะที่ทำอะแต่อันเนี้ยคือความชอบส่วนตัวของเบนที่เบนทำแบบนี้
อืม
คือไม่ได้มีใครมาบอกว่าอุ้ยฉันต้องทำคอนเทนต์เน้นคอนเทนต์คือเราอ่ะเป็นคนที่ชอบในการแต่งตัวอะไรแบบนี้อยู่แล้วแล้วสมมุติว่าถ้าเพื่อนนะคะจัดงานปาร์ตี้หรือจัดงานแบบว่าที่เกี่ยวกับใส่เป็นชุดอ่ะหนูจะเป็นคนที่ชอบมากหนูเป็นเด็กที่แบบว่าเหมือนชอบยังไงนะชอบแต่งตัวคืออย่างเช่นแบบโอเคแต่งตัวเป็นแบบอันนี้เป็นธีมเจ้าหญิงนะอันนี้โอ้เป็นคนที่ชอบมากจริงนะไอ้เรื่องธีมอะ หนูสู้ตายเลยนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติอะแล้วก็อยากให้ตีคือเบนอะเอาจริงๆสิ่งที่เบนน้อยใจนะตอนเนี้ยที่เบนอ่านข่าวอะนะที่เห็นนะอ่ะเพื่อนก็ส่งมากันหลายคนแหละเบนก็ต้องเห็นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เบนที่เบนน้อยใจก็คือที่เขียนไปบอกว่า
อืม อ่า ค่ะ อืม
ทำไมช่วงนี้แบบว่าหิวแสงหรอที่จะต้องมานั่งทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้ เบนพูดตรงนะ ฝีมือเบนมีไม่จำเป็นเลยที่จะต้องแบบมาทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้เลย
อืม อืม
ไม่จำเป็นเลยจริงๆค่ะ
อืม
เพราะว่า ถ้าเบนไม่มีฝีมือจริงๆอ่ะ ก็คงไม่ได้อยู่ถึง10 กว่าปีขนาดนี้แล้วก็ ไปดูที่ผลงานดีกว่า
อืม
ทุกครั้งเบนทำด้วยใจแล้วทุกครั้งเบนตั้งใจ คือ อันเนี้ยอ่านบททำการบ้านไปเรียน acting เพิ่มเพื่อให้แบบว่าออกมาดีคือไม่มีใครรู้หลังบ้านเบนอะแต่ว่ามาเขียนอันเนี้ยมีความรู้สึกจริงๆอันเนี้ยนะแต่อย่างอื่นอะก็คือขำๆ
อืม อืม แสดงว่ารู้สึกว่าเราอยู่เฉยๆแต่ว่าแสงมาหาเราเอง
เออพูดดีอันนี้ คิดอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ แต่ว่าคือบางทีอะเราไปเห็นไงไปเห็นแบบพาดหัวข่าวว่าโอ้ยพี่เบนหิวแสงหรือเปล่าช่วงนี้แบบว่าอยากโปรโมตตัวเองอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ไม่นะ คือคิดเหมือนที่น้องบอกแหละคงแสงคงมาหาเราเองแล้วแหละ
อืมโอเคค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ